ฮักเคียงฮักเจียงใหม่ความสุขที่ยั่งยืนเพื่อคนเชียงใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกๆท่านนะครับเราได้รับเกียรติจาก อาจารย์ภาควิชาวิศวะนะครับสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ท่านอาจารย์นัทแนะนำตัวเองนิดหนึ่งก่อนครับ
ครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณภัส จักรวัฒนานะครับ อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ปกติแล้วอาจารย์นี่จะเน้นเกี่ยวกับการสอนเรื่องอะไรครับอาจารย์นัทครับ
จริงๆอาจารย์ในภาคเรามีประมาณ11คนนะครับแต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไปนะครับตัวผมนี่จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะ
ครับ ครับเราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าอาจารย์จะถนัดเรื่องขยะซึ่งวันนี้ในเทศบาลนครเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะครับมีปัญหาขยะค่อนข้างเยอะแล้วก็รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับอยากให้อาจารย์ นัทเล่าให้ฟังว่าวิธีการจัดการขยะที่ถูกต้องเนี่ยในแบบสากลเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆดีที่สุดก็คือต้องจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ เราก็ควรจะแยกประเภทก่อนทิ้งนะครับเพราะว่าขยะจริงๆที่ต้องกำจัดจริงๆอ่ะมันมีอยู่น้อยมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าขยะเนี่ย หลักๆเลยคือมีอยู่3ประเภทหลักๆนะครับหนึ่งก็คือขยะที่รีไซเคิลได้นะครับพวกขวดแก้วกระป๋องต่างๆนะครับ
ครับ อืม
อันที่2ก็คือขยะที่เป็นเศษอาหารนะครับเป็น organic waste ต่างๆและส่วนที่3ก็คือขยะที่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืม
จริงๆซึ่งถ้าเราสามารถแยกเศษอาหารซึ่งมีปริมาณถึง 50-60% ในกองขยะทั้งก้อนเนี่ย
อ่าครับ
นะครับออกไปได้ แล้วก็แยกขยะที่เป็นรีไซเคิลได้ประมาณสักเกือบ 30% นะครับ
ครับ
เราจะเหลือขยะที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เนี่ยที่ต้องกำจัดเนี่ยนิดเดียวเองนะครับประมาณ
โอ้
20 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
20%เองถูกครับ
นะครับซึ่งการจัดการขยะแค่ 20% เนี่ย จะง่ายกว่า
ครับถ้าสมมุติเราแยกขยะได้จริงนี่แสดงว่าเราสามารถที่จะดูแลขยะเป็น zero waste ในต่างประเทศได้แน่นอนไหมครับ ถ้าตามหลักวิชาการ
ครับก็ near zero เลยครับ
โอ้เนี่ย zero เลยใช่ไหมครับ
ครับคือมันตอนนี้มันมีต้นแบบบางหมู่บ้านนะครับเขาทำดีมากเลย
ครับ
เนื่องจากหมู่บ้านเป็นชุมชนเข้มแข็งมีการคุยกัน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ย เขาก็พยายามแยกเป็น3ประเภทอย่างที่บอก
อืม ครับ
ซึ่งเศษอาหารตรงนี้เขาก็มาทำปุ๋ยในพื้นที่ส่วนกลาง ถึงแม้ว่าตามบ้านอาจจะมีที่น้อยแต่พื้นที่ส่วนกลางมีพื้นที่เยอะ
อ๋อ อืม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 
เขามาแยกและทำปุ๋ยของเขาเองแล้วเขาก็มีพื้นที่ส่วนกลางในการปลูกผักปลูกผลไม้ของเขาเอง
ครับอืม
แล้วก็เขาใช้ปุ๋ยตรงนั้นในพื้นที่ส่วนกลางเขา
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจมาก
ครับ
แต่ในส่วนที่เป็นพวกหอพักหรือคอนโดมิเนียมที่พื้นที่น้อยๆหรือโรงแรมเนี่ยนะครับ ก็ต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงทีนี้งานเราก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ ชาวบ้านเนี่ย แยก
อืม
เสร็จแล้วทางท้องถิ่นหรือทางเทศบาลต้องสนับสนุนระบบในการจัดเก็บ
ครับ
ตามชุมชนต่างๆแล้วก็เอามารวมกันที่สถานีขนถ่ายตรงกลาง
ครับ อืม
แบบแยกประเภท แบบ
ก็แยกเป็น3อย่างอย่างที่ตะกี้อาจารย์นัทพูดอ๋อ
แยกเป็น 3อย่าง แล้วเราจะลดขยะที่ต้องขนส่งไปที่ฮอดถึง100 กว่าโลได้เยอะมากนะครับก็จะประหยัดงบของทางเทศบาลด้วย
ก็ที่ อาจารย์นัทบอกก็คือจาก 100% ก็เหลือ 20% เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งไปค่อนข้างเยอะพอสมควร
ใช่ครับ และส่วนที่ลดเนี่ยอาจจะเป็น สามารถเอามาตั้งเป็นกองทุนในการส่งเสริมในการคัดแยกต้นทางด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
และพวกเศษขยะพวกนี้เอาไปทำปุ๋ยได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือถ้าเราแยกได้เนี่ยนะ
ใช่ไหมอาจารย์ ครับ
มันก็ทำได้หลายอย่างขยะที่เป็นเศษอาหารเนี่ยสามารถเอามาหมักทำเป็นไบโอแก๊สซึ่งเป็นพลังงานใช้ได้
อ๋อครับครับ
หรือเอามาทำเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ
อืมครับ
นะครับ
อันนี้คือ key success นะครับก็คือการแยกขยะให้ได้ชัดเจน
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดที่อาจารย์นัทบอกก็คือไม่ใช่เรื่องของรีไซเคิลเพราะรีไซเคิลเนี่ยหลายๆคนก็ซาเล้งหรืออะไรชุมชนก็เข้าไปเก็บ
ครับมันมีมูลค่า
มีมูลค่าอยู่แล้วแต่ที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของเศษ
เศษอาหาร
อาหารนี่แหละนะครับซึ่ง
ถ้าเราลดการปนเปื้อนเศษอาหารกับเวสตัวอื่นได้เนี่ยทุกอย่างจบนะครับ
โอ้อันนี้จบเลยนะครับโอ้นี่ key success อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
จะไปยาจะอีเนอจะไปยาจะอัน ถ้าตัวยังยาจะนั้นและจะฮือเปิ้นและยาจะได้